นี่ คือ ตู้บลูทูธแนวหิ้งพระ เฮ้ย หิ้งไอไข่หิ้งไอไข่ไม่ใช่หิ้งพระหิ้งไอไข่ ดูดิ เดี๋ยวผมจะตั้งให้ดู นี่ ตรงนี้ก็เป็นองค์ องค์ไอ้ไข่อยู่บนนี้ สมมติว่าเนี่ยเป็นไอ้ไข่แล้วกัน ก็วางไว้บนนี้ ส่วนไอ้ไข่เนี่ย <coughs> มีไฟด้วย ส่วนไอ้ไอ้ไข่เนี่ย มันชอบไก่ นี่ตรงนี้ก็เป็นที่วางไก่ของไอ้ไข่ ไก่สองตัวตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็วางน้ำได้ตรงนี้ก็ไอ้ไข่ก็อยู่นี่ แจ๋วเลยเห็นไหม ปูหนังเกียรติติดอะคริลิกให้ด้วยจะติดไฟวิบวับเวลากลางคืนไอ้ไข่ก็ออกมาเต้นตึ้ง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  ปาร์ตี้เลย แจ๋วนี่ ดู